สวัสดีค่ะสวัสดีอาจารย์พลนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้น้องกันก็อยู่กับอาจารย์พลวสุวัฒน์นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ในส่วนของสมเด็จนะคะ อันนี้เป็นสมเด็จหลังภาษาจีน
เป็นพระสมเด็จยุคปลายนะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มแต่ว่าด้านหลังเป็นภาษาจีน
โอเคค่ะ อือหือ อือหือ
นะครับ เกศทะลุซุ้มก็สังเกตได้จากพระเกศจะยาวขึ้นไปแล้วก็พาดซุ้มออกไปนะครับ
แทงซุ้มไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ซุ้มแบบนี้นะคือเขาแกะเขาแกะได้อ่อนช้อยแล้วก็พาดซุ้ม
จะหลด อ๋อ ผ้าซุ้ม
ครับบางองค์ก็ทะลุซุ้มออกบางองค์ก็
อ่าฮะ แค่จะหลด
พาดซุ้ม
อ่าฮะ
นะพระองค์นี้เป็นพระเก่าเก็บไม่ผ่านการใช้บูชา สังเกตดูคราบไคลความเก่าที่เกาะติดนะฮะ
แตกลายงาสวยเลย
เป็นพระที่ดูง่าย แล้วก็มีร่องรอยของการลงรักไว้ พระสมเด็จที่มีการลงรักเนี่ยถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆัง
อือหือ
เพราะว่าสมัยโบราณเขาก็คิดวิธีที่จะรักษาเนื้อพระให้อยู่นานๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จากนั้นก็มีการลงรักลงรักปิดทอง
อ่าฮะ
มีการชุบน้ำว่านชุบน้ำรัก
อ่าฮะ
อะไรต่างๆนานานะฮะดังนั้นถ้าเราเจอพระสมเด็จที่มีร่องรอยของรักที่ยังติดอยู่ก็ควรจะเก็บไว้
เก็บไว้
เพราะว่ามีโอกาสแท้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ต้องดูลักษณะของลักด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
คือยังไงเก็บไว้ก่อนนะฮะ
อืม
แต่ถ้าเป็นรักเก่ามันก็จะดูง่ายกว่ารักใหม่
ใช่ค่ะ
แล้วก็พระสมเด็จองค์ดังๆทั้งหลายที่เราเคยเห็นในรูปภาพ
อือฮึ
ปกติเรามันจะมีการลงรักอยู่แล้วแต่ว่าภาพในสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ชัดเจน
มันไม่ชัดเจน เป็นขาวดำอ๋อ
ทำให้เราดูไม่รู้ว่าเป็นรักหรือเปล่า
อืม เนี่ยรักรักรัก
อืมอย่างองค์ลุงคุดเนี่ย
ค่ะ
ก็ชุบประเภทน้ำรักที่เป็นสีแดงอ่ะ
อืม
นะ
คือไปทั้งตัวเลย
ใช่อย่างองค์ครูเอื้อลงอะไรเนี่ยมันก็จะมีการลงรักมาก่อนทั้งนั้นพระยุคปลายจุดสังเกตก็คือต้องมีเส้นบังคับพิมพ์
อือฮึ
นะอันดับที่สองดูการนั่ง
สามสิง
เราจะเห็นรูปร่างของพระบาทซ้าย
อ่าฮะ อันนี้
ตรงหัวเข่าขวา
อันนี้ก็เริ่ม นี่ก็เห็นแต่ไม่ชัดเท่าไหร่
ใช่ตรงเนี้ยใช่ไหมฮะ
อืมอือฮึ
แล้วก็หน้าแข้งซ้ายจะเล็กคมชัด
เห็นแต่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
จากนั้นก็มาดูตรงฐานสิงห์ฐานสิงห์เขาจะเล็กกว่ายุคกลางและยุคต้น
นี่สารสินเชิดอ่ะ
นะแล้วก็เส้นสายก็ต้องขยิบขยิก
โอ้ยอันนี้หลุดไปแล้ว
อ่าอันนี้ก็เป็นร่องรอยของธรรมชาติเนี่ย อาจจะเป็นรูพุน อ่าเป็นรอยแตก
อืม
สิ่งเหล่านี้มนุษย์ไม่สามารถจะทำได้นะ คุณไม่สามารถจะแกะพิมพ์
ไม่เป็นรู
ที่เป็นลักษณะแบบนี้ได้ มวลสารองค์นี้ก็เยอะนะฮะถ้าเอาขึ้นคอแล้วก็เนื้อเปิด เราจะเห็นพวกมวลสารต่างๆแบบนี้เยอะแยะ
อืม
จากนั้นเราว่าดูฐานด้านสุดหรือฐานเฉียง ปลายฐานด้านขวาส่วนมากจะตัดเฉียงกว่าด้านซ้าย
อ๋อ
นะด้านซ้ายจะตัด
อันนี้คือลักษณะการดูเบื้องต้นนะคะ
ใช่แล้วก็จะมีร่องยุบตัวเป็นแนวยาวตรงกลางฐาน
อืมอืม
ซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์ การศึกษาสะสมสำคัญที่สุดก็คือต้องดูความเก่าให้เป็น
อืม
ดูธรรมชาติขององค์พระให้เป็น
อืม
การเวลาและธรรมชาติขององค์พระเนี่ยมันจะมี ความพิเศษมันจะไม่เหมือนกับสิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นมา
อ๋อ อือฮึ
นะ
คือเราต้องดูความเก่าให้เป็นให้ชัดเจนมากที่สุด
ใช่
นะคะอันนี้ก็คือการเรียนรู้เบื้องต้นนะคะของสมเด็จ
เนี่ยพื้นผิว เราต้องดูว่ามันมีสูงมีต่ำหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อื
อันนี้เห็นชัดเจนไหมว่ามีสูงมีต่ำใช่
ม อ่ามีสูงมีต่ำ
อันนี้กว่าจะเป็นอย่างนี้ได้ต้องใช้เวลา
เหมือนคลื่นเลย
นาน นะเพราะว่าความสูงความต่ำเนี่ยมันเกิดจากปูนที่งอกขึ้นมา
อือหือ
ไอ้ที่งอกก่อนก็สูงกว่างอกที่หลัง
มันก็ยุบลงไปน้ำแล้วน้ำมันระเหยออกไปด้วยมันทำให้ยุบลงไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ สี แล้วก็สีขาวที่เราเห็นเนี่ยเป็นสีของ ปูนที่งอกขึ้นมา
อืมมูลที่งอกใหม่
ใช่ เนี่ยเจอผิวอย่างนี้ก็สบายใจได้
อือหือ แต่นี่ก็คือการใช้กล้องขยายกำลังสูงนะคะในการตรวจองค์พระนะคะ
ใช่ ถ้าเราใช้กล้อง สิบเอ็กซ์ ก็ต้องตะแคงดู
อ๋อ
สิบเอ็กซ์ ที่ควรใช้ก็คือเป็นกล้องที่มีไฟ
มันจะได้เห็นชัดเจนใช่ไหมคะ
จะได้เห็น
อืม
นะ
อันนี้คือความรู้เบื้องต้นนะคะในส่วนของสมเด็จวัดระฆังนะคะอันนี้เป็น ยุค
ทุกปลาย
ยุคปลายนะคะแล้วก็
เนี่ย มีเห็นมีเส้นบังคับพิมพ์เห็นไหม
อ่าฮะโอเค
เนี่ยเส้นบังคับพิมพ์ด้านบน ด้านซ้ายก็มี ด้านซ้ายนี่คนในวงการเขาเรียกว่าเส้นวาสนา
อืม <laughs> พัฒนาไม่ค่อยมี
อืม แล้วก็ด้านขวาก็มี
<laughs> เอาในเส้นม้วนแล้วนะคะ
ด้านขวาก็มี
นี่ค่ะ อันนี้เราจะเห็นได้ชัดเลยนะคะในการใช้กล้องพันเอ็กซ์ ในในการกล้องกำลังขยายในสูงในการส่องพันเอ็กซ์
ใช่
นะคะอันนี้คือคือเราเลือกมาแล้วแล้วก็เรามาส่องดูมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ถือว่าเราผ่านนะคะ
องค์นี้มีด้านหลังเป็นภาษาจีน
ภาษาจีน
นะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่าประเทศไทยกับประเทศจีนนี่ผูกพันกันมานาน
เป็นพันธมิตรกันใช่แล้วก็ภาษาจีนก็ไม่ใช่มีเฉพาะอย่างนี้นะบางทีมันมีแบบนูนขึ้นมาด้วยนะคะ
มีหลายแบบครับ
มีหลายแบบทั้งจมแล้วก็นูน นะคะอันนี้ นี่อันนี้คือเบื้องต้นนะคะน้องกันก็มาให้ศึกษาเบื้องต้นที่งานประกวดพระเครื่องของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์นะคะน้องกันนะคะอาจารย์พลอาจารย์เชษฐ์แล้วก็กรรมการอีกหลายๆท่านนะคะที่ไปร่วมงานนะคะกรรมการดีๆมีมาตรฐานเราไปเจอกันวันที่เจ็ดกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะน้องกันก็ยังเอาในส่วนของกล้องพันเอ็กนะคะที่เอาไปให้ความรู้เบื้องต้นในส่วนของกายภาพเบื้องต้นอยู่แล้วนะคะอันนี้ฟรีเนาะแล้วก็ในส่วนของเครื่องตรวจมวลสารนะคะองค์ละสามร้อยบาทนะคะ ก็ถ้าพี่ๆไปนะคะก็ในส่วนของพระที่เป็นสีทองนะคะสีเหลือง เพื่อความมั่นใจของ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะตรวจสักนิดนึง เราจะได้มั่นใจว่าพระของท่านเป็นพระทองคำ หรือว่าพระเปียกทองหรือว่าเป็นแค่ทองเหลืองนะคะ
จะได้แยกแยะถูก
ใช่แล้ว
เพราะว่าราคามันต่างกัน
ใช่ค่ะแล้วเวลาลงใบเซอร์เนี่ยเราจะได้ไม่ต้องตีกันว่าอันนี้เป็นทองคำนะอันนี้เป็นทองเหลืองนะอะไรอย่างเงี้ยลงได้ถูกต้องเลยนะคะแล้วเราอย่าลืมนะคะน้องการจัดงานในวันที่เจ็ดกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะ
อาหารการกินพร้อม
พร้อมค่ะฟรีทั้งงานนะคะเราน้องการเลี้ยงตั้งแต่หกโมงเช้ายันสักบ่ายสามโมง เนาะรีบไปทั้งนิดนึงนะคะอย่าเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องกันเหงา <laughs> แล้วเราไปเจอกันค่ะวันที่เจ็ดกรกฎาคมที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะน้องกันนะคะอาจารย์พลรอต้อนรับกับพี่ๆทุกท่านอยู่แล้วนะคะแล้วเราไปเจอกันขอบคุณค่ะ